สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ไฮโซลูกนัท นัดคาร์ม็อบ สลิ่มกลับใจ ชู 3 นิ้วกลางทองหล่อสุขุมวิท นายธนัตถ์ ธนากิจอำนวย หรือไฮโซลูกนัท ทายาทโนเบิล อดีตกปปส.เผยแพร่ข้อความและภาพผ่านทางเฟซบุ๊กประกาศนัดหมายกิจกรรมคาร์ม็อบสลิ่มกลับใจ ในวันอาทิตย์ที่ 8 สิงหาคมนี้ เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีจุดรวมพล เริ่มต้นที่ย่านทองหล่อ เลี้ยวขวาออกถนนสุขุมวิท เข้าแยกราชประสงค์ เลี้ยวขวาไปประตูน้ำ ออกถนนเพชรบุรี เลี้ยวขวาเข้าแยกอโศก เลี้ยวขวาเข้าถนนสุขุมวิท แล้วตรงกลับไปยังทองหล่อ นายธนัทยังเชิญชวนให้ร่วมกันชู 3 นิ้วอย่างปลอดภัย ความว่า จะทนกันต่อทำไมล่ะเพื่อนๆ ติดสัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆ หรือมากๆใหม่ๆ แล้วแต่สะดวก เราจะมาชู 3 นิ้วอย่างปลอดภัยกัน ทั้งนี้นายธนัทได้ร่วมกิจกรรมคาร์ม็อบสมบัติทัวร์ที่ถนนวิภาวดี เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยชูป้ายมีข้อความว่า บริหารโง่จนสลิ่มกลับใจ นอกจากนี้ยังโพสต์ข้อความเป็นจดหมายขอโทษนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เคยล่วงเกินในอดีตอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ